ค่ะ
นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตทจำกัดมหาชน พร้อมด้วยผู้บริหารระดับสูงกลุ่มปตท ร่วมเปิดกิจกรรมวันเด็กกลุ่มปตทประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดบ้านต้อนรับเด็กและเยาวชน ชวนเรียนรู้โลกวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมแห่งอนาคต จุดประกายความคิดสร้างสรรค์ จุดพลังนักวิทย์ตัวน้อยที่จะเติบโตเป็นกำลังสำคัญของอนาคตประเทศ ณ อาคารสำนักงานใหญ่ปตทกรุงเทพสำหรับในปีนี้กลุ่มปตทจัดกิจกรรมวันเด็กภายใต้หัวข้อ Science for Life พลังวิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแก่เด็กและเยาวชน รวมถึงจุดพลังสร้างแรงบันดาลใจในการสนุกคิดกับวิทยาศาสตร์รอบตัว วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต และนวัตกรรมแห่งโลกอนาคตซึ่งสอดรับกับเทรนด์กระแสพลังงาน และสอดคล้องกับทิศทางการดำเนินธุรกิจของกลุ่มปตท ที่มุ่งไปสู่การดำเนินธุรกิจใหม่ที่ไกลกว่าพลังงาน โดยเด็กและเยาวชนที่มาร่วมงานได้รับความสุข ความสนุกสนานอย่างเต็มที่กับหลากหลายโซนไม่ว่าจะเป็นโซน เอ อาร์ วี อาร์ สัมผัส Metaverse ตะลุยโลกเสมือนจริง สาม มิติ การแสดงบนเวทีสุดพิเศษจากพี่ก๊อตจิ ห้องฉายการ์ตูน กิจกรรมลุ้นรับของรางวัลมากมาย รวมถึงบูธกิจกรรมต่างๆที่สอดแทรกความรู้ด้านวิทยาศาสตร์หลากหลายด้าน ทั้งนวัตกรรมพลังงานแห่งอนาคต การรีไซเคิลของในชีวิตประจำวัน ไปจนถึงการร่วมรักโลก เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero ซึ่งเยาวชนที่มาร่วมงานจะได้รับความสุขไปอย่างเต็มอิ่ม ควบคู่ไปกับความรู้ด้านวิทยาศาสตร์อย่างจุใจ